และท่าที่ 5 ครับท่าสุดท้ายครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับนึกไม่ถึงแน่นอนนะครับนั่นคือท่า farmer carry นั่นเองครับท่านี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่ครับแต่ว่าคุณควรต้องฝึกมันครับเนื่องจากว่าการฝึกท่า farmer carry ตรงนี้ครับผมจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงของตัวของแกนกลางลำตัวนะครับและทำให้ตัวของฟังก์ชันของการจับนะครับก็คือตัวของ grip strength นะครับผมมันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น มันคือท่าที่เราสามารถนำมาใช้จริงได้นะครับทำให้ตัวของกล้ามเนื้อ upper body ของคุณทั้งหมดนะครับผมมันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น มีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณมี posture ที่สวยงามครับหลังไม่ค่อมครับผมเนื่องจากว่าท่า farmer carry คือท่าที่เราจับของหนักอยู่ในมือทั้งสองข้างของเราครับและเรายืนตัวตรงนะครับอกเชิดหลังตรงนะครับผมและเราเดินไปข้างหน้าครับจะทำให้ตัวของสรีระของเรานะครับผมมีความสวยงามเป็นปกติ และลดอาการปวดตัวของบ่า หลังส่วนบน หลังส่วนล่างนะครับทำให้กล้ามเนื้อของคุณมีความกระชับ และสามารถที่จะเผาแคลอรี่ได้ดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับท่า farmer carry ตัวนี้ครับ